เรากำลังจะไปไหนกันนะโมมิวนิก
ไปหาของขวัญให้พ่อ
ให้พ่อ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเลือกของขวัญให้พ่อ นี่ไงเงินตั้ง200แน่
หนูจะซื้ออะไรคะ
X X
อ้าวไปดูซิพ่อชอบกินอะไรพ่อหนูชอบกินอะไร
X X ก็เปิดดีปิดไหม
พ่อหนูชอบกินอะไร
อันนี้ของพ่อ และอันนี้ก็ของ ม่วง ม่วงหวาน
แล้วมีอะไรอีกคะที่พ่อชอบกินอ่ะ
บอดี้ครีมโปรตีน
ไหนบอดี้ครีมโปรตีนหน้าตาเป็นยังไง
นี่ไงโปรตีน
ไหนชูสิคะ แล้วมินิกินไหมอันเนี้ย แล้วมีอะไรอีกคะ ไหนพ่อกินเช้ามาพ่อกินอะไร ไหนบอดี้ครีมอยู่ไหน โปรตีนนั่นน่ะโปรตีนไหนบอดี้ครีมอยู่ไหนกล่องไหน นี่
แล้วอันนั้นคืออะไรล่ะสีชมพูอ่ะ
โปรตีนเบอร์รี่ไงคะ
น้ำมา
โอเคเรามาดูต่อ
สวัสดีค่ะ
จ่ายตังค์ด้วยค่ะ
ตรงนี้ ให้เดินเข้าไป
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to พ่อพาด
อ้าว ของขวัญล่ะ
พ่อเป่าสิ
ขอให้พ่อเป็นเศรษฐีครับเป็นคนทุกปีหน้าครับสาธุสาธุ
สาธุ ขอให้สมหวัง ขอให้สมหวัง
ขอให้เมียสวย อ่ะเปิดไฟ
มาชื่นกันมาชื่น
ไปชื่นใจ
ไม่ต้องได้ชื่นแล้วได้ชื่นเดินไม่ต้อง
ไอ้ไหนมินิกจะให้ของขวัญอะไรนะพ่อนะ
มาชื่นมาเลยมาชื่นเลย
ไหนของขวัญ
ชื่นก่อน
ไหนของขวัญพ่อ
มาชื่นยัง
อ๋อเอ็กเอ็กเอ็กไข่ขวด
อ่ะทำไงชนยังไง
พ่อ
บอกรักพ่อยัง
คุณยายพ่อกันเลย อะไรของคุณยายก่อน
ไอ้เปิดหายแล้วต้องเติมน้ำแล้ว
อายุเท่าไหร่44 ขวบ อ่ะของขวัญวันเกิด
ไอ้ โอ้ยของขวัญวันเกิด
อ่ะถ่าย
ตายแล้ว
ของขวัญวันเกิดนะคะให้สามีค่ะ
อ้าย congratulations ยินดีด้วย
เป็นวิดีโอ
เอา
แก่แล้ว
อ่ะชนยังไง
ตามคลิปเลย
โอ้โห นี่จาก
เอ้ย
Cheers!
你不要生气，快看我的眼睛，哄哄你。